ชมคะระยะนี้นะคะ ต้องบอกว่าทั้งพายุเข้าฝนตกหนักภัยที่จะต้องระมัดระวังนะคะ ก็คือเรื่องของการลุยน้ำในท่ามกลางน้ำท่วม นั่นคือความเสี่ยงจากเรื่องของไฟฟ้ารั่วนะคะ จากเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้น ซึ่งไฟรั่วในพื้นที่น้ำท่วมเป็นภัยที่สังเกตได้ยาก แต่หากและมีอันตรายถึงชีวิต วันนี้จึงพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูวิธีการสังเกตว่า ถ้าเกิดไฟรั่วในพื้นที่น้ำท่วม และเกิดเหตุการณ์ไฟดูดจะช่วยเหลือผู้ที่ถูกดูดมาฝากกันด้วยค่ะ อย่างแรกก็คือความเสี่ยงจากไฟรั่วในน้ำท่วม ถ้าหากว่าเดินลุยน้ำในเมืองใหญ่ ๆ ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากไฟรั่วนั้นนะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นมากค่ะ เนื่องจากไฟฟ้าเข้าถึงทุกที่ ทั้งเสาไฟฟ้า ตู้โทรศัพท์ และสิ่งปลูกสร้างต่างๆ การที่ไฟฟ้ารั่วลงสู่น้ำท่วมนะทำให้กลายเป็นตัวนำไฟฟ้า ซึ่งสามารถทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตได้ วิธีสังเกตง่ายๆค่ะ ก็คือการป้องกันตัวเองจากไฟรั่วขณะเดินลุยน้ำก็คือ 1 สังเกตร่างกาย ขณะลุยน้ำหากมีอาการคันยิบยิบหรือมีอาการคล้ายเหน็บชา นั่นอาจจะหมายความว่าคุณกำลังเข้าใกล้ในพื้นที่ที่มีไฟรั่ว สิ่งที่ควรทำก็คือเดินกลับไปยังเส้นทางเดิม ห้ามเดินต่อไปข้างหน้านะคะ และห้ามสัมผัสหรือจับสิ่งใด ๆ เด็ดขาด ขณะที่ข้อที่ 2 ก็คือควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสโลหะ ไม่ว่าจะเป็นเสาไฟ ราวสะพาน หรือตู้โทรศัพท์นะคะ เนื่องจากว่าโลหะเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดี การสัมผัสโลหะที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน อาจทำให้คุณถูกดูดได้ง่ายค่ะ ส่วนข้อที่ 3 ก็คือวิธีสังเกตไฟรั่ว หากคุณสังเกตเห็นว่าในน้ำบริเวณนั้นมีฟองขึ้นปุดๆคล้ายกับโซดา แสดงว่ามีไฟรั่วบริเวณนั้น โดยรัศมีของไฟที่รั่วจะมากน้อยแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับขนาดของวัตถุที่เป็นตัวนำไฟฟ้า เมื่อเห็นฟองลอยขึ้นมาจากน้ำควรหลีกเลี่ยงการเดินเข้าไปใกล้พื้นที่นั้น และหาทางเลี่ยงไปเส้นทางอื่นแทนค่ะ จริงๆ แล้วนะคะต้องบอกว่าการช่วยเหลือผู้ที่ถูกไฟฟ้าดูด ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องประเมินสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะคะ บางทีถ้าเกิดว่ามีผู้เชี่ยวชาญอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว ก็ควรที่จะให้เขาจัดการ แต่ถ้าหากว่าช่วยได้อย่างรวดเร็ว เราควรหาอุปกรณ์ที่ไม่เชื่อมโยงกับกระแสไฟฟ้าค่ะ